นี้ฉันจะจะเอา จะเอาแบบนี้
เอ้ย
เอาร้องให้พ่อฟังหน่อยเร็ว
ยืนยืน
จะเอาแบบนี้
จะไม่จะเอาแบบนี้
จะไม่เอาแบบนี้
เลยจะจะเอาแบบนี้
จะ
จะเอาแบบนี้ จะเอาแบบนี้ก็ก็
จะเอาแบบนี้
เขาก็จะเอาแบบนี้ทำไมต้องเอาแบบนี้พ่อร้องเอง
จะชอบคนนี้ จะเอาแบบนี้ฉันจะจ้างมันแบบนี้ร้องนะ
จะจะเอาแบบนี้ทำไมต้องเอาแบบนี้
จะชอบคนนี้ โอ้ จะชอบแบบนี้ฉันจะเอาแบบนี้ฉันต้องจะเอาแบบนี้ จะชอบคนนี้ โอ้
จะเอาแบบนี้
มานี่เอาร้องให้แม่ฟัง จะ
เยอะๆ
เดี๋ยวแม่กลับก่อนนะ
ขอมาเข้าเดียวขอมาเข้าเดียว
แบบนี้เราไม่ต้องเอาแบบนี้ทำไมต้องเอาแบบนี้ จะเอาแบบนี้ จะเอาแบบนี้
มาน้องมาแนงมา
ไม่ใช่ค่ะเอามาจะเอาแม่นี่เลยก็เอาแบบนี้ทำไมต้องเอาแบบนี้ทำไมต้องเอาแบบนี้
จะชอบคนนี้ โอ้แอง
จะเอาแบบนี้